สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชม ดอกไม้ยามเย็นค่ะ <laughs> พอดีเรามาธุระกับเพื่อนๆเลย พาเพื่อนมาชมดอกไม้ค่ะ ตอนนั้นที่เรามาก็ยังเล็กๆอยู่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ดอกเริ่มบานแล้วค่ะ บานเริ่มโรยแล้วค่ะเพื่อนๆ เริ่มจะโรยแล้วค่ะ ก็เลยเอา ดอกไม้สวยๆมาให้เพื่อนๆชมค่ะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆชม ความงามของเขาก่อน วันนี้ก็ เป็นวันจันทร์ค่ะ ก็พอดีเรามาธุระค่ะเพื่อนๆก็เลย แวะมาถ่ายรูปให้เพื่อนๆชมค่ะ ตอนนี้ดอกไม้ก็เริ่มโรยแล้วค่ะเพื่อนๆ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงค่ะ ตอนนั้นเรามาดอกเขายังเล็กๆอยู่ค่ะเพื่อนๆต้นเขาเล็กๆอยู่ ยังไม่ค่อยบานค่ะ ตอนนี้บานเต็มที่แล้วค่ะ บานเต็มที่แล้วก็ เริ่มจะโรยแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> ดอกสีม่วงค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใครชอบสีม่วง บ้าง คอมเมนต์ใต้คลิปได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะเพื่อนๆแล้วเราจะเดินไปดูฝั่งนู้นค่ะ พอ เดี๋ยวทางนู้นมันเหลือนิดเดียวเรามาดูฝั่งนี้ค่ะเพื่อนๆเราดูฝั่งนี้ค่ะ ครั้งที่สองค่ะที่เราพาเพื่อนมาดูค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นต้นเขาเล็กๆอยู่ค่ะ ตอนนี้ก็ เริ่มโรยแล้วค่ะ สงสัยจะเป็นไม้ที่เขาไม่โตนะคะเพื่อนๆ เขาคงจะโตแค่นี้แหละค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดอกหงอนไก่ค่ะเพื่อนๆ มีสีแดงแล้วก็สีเหลืองค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูค่ะ อันนี้ก็จะเป็นออกสีแดงค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะเดิน พาเพื่อนชม ให้ทั่วเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาตอนเย็นค่ะ เขาเปิดไฟค่ะเพื่อนๆ เราเดินดูทางนู้นค่ะ บอลลูนเขาก็จะเอาลมเป่าลมใส่ตลอดค่ะ คงไม่ถึงเดือนนะคะ ดอกไม้ก็คงจะโรยหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ ดีนะที่เรามาทันก่อนค่ะ ทันก่อนที่ดอกไม้จะโรยค่ะ เดี๋ยวเราลง เดี๋ยวเราจะดูข้างล่างค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะเพื่อน ชมข้างล่างค่ะ เราลงไปดูก็ได้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อน วันนี้ก็ให้เพื่อนๆชมดอกไม้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ค่ำแล้วค่ะ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ